ในคลิปนี้ครับผมอยากจะพาทุกคนมาคุยว่าในโลกความเป็นจริงนะครับเราอาจจะมีพวก dropdown 2ชั้น ซึ่งตัวอย่างนี้จะเป็นเรื่องของการเลือกจังหวัดเสร็จแล้วก็ไปเลือกอำเภอ แต่ว่าต้องเป็นอำเภอแบบ auto นะครับท้ายสุดทุกคนอาจจะไปทำเป็น apply เรื่องอะไรก็ได้นะครับพอเลือกได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไฮไลท์ของเราคือ อำเภอทุกคน นะครับในอำเภอของเรานั้นเราจะทำยังไงดีครับเขาก็จะไปดึงประโยคตั้งแต่ตรง AM2 จนถึง AM25 เซลล์นะช่วงนี้เอาไปอยู่ใน list drop down ให้ทุกคนนะซึ่งถ้าให้ทุกคนทำทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย77 จังหวัดโอ้โหไม่ได้นอนเลยทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้เป็นกรุงเทพถ้าผม dropdown มาผมจะต้องเห็นพระนครดุสิตหนองจอกบางรัก Excel ในยุคใหม่นะครับสามารถคลิกแล้วก็พิมพ์ได้นะพิมพ์รอเรือมี list รายการให้เลยอันนี้ก็เจ๋งนะทุกคน มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยครับว่าโอเคจะทำ drop down แบบ 2 ชั้น เลือกจังหวัดปุ๊บได้ชื่ออำเภอแบบ auto นะเลือกเชียงใหม่ต้องเห็นเฉพาะอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับจะทำยังไงทุกคนครับคลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะดูเนื้อหานะครับผมอยากให้ทุกคนช่วย subscribe ใครยังไม่ subscribe รบกวนนะครับโอเคเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานมากๆเลยนะครับโอเคส่วนใคร subscribe แล้วขอบคุณมากนะครับโอเคมาดูเนื้อหานี้กันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าเรามีไฟล์ให้ดาวน์โหลดผมอยากให้ทุกคนได้ลองลงมือทำด้วยตัวเองนะครับโอเคมันจะ get กว่าการที่ฟังผมเฉยๆมากๆเลยครับโอเคไฟล์นี้เตรียมให้ทุกคนอย่างดีแล้วก็เอาไปใช้ใน business จริงได้ด้วยในคลิปนี้ครับผมอยากจะพาทุกคนมาคุยว่าในโลกความเป็นจริงนะครับเราอาจจะมีพวก dropdown 2ชั้น ซึ่งตัวอย่างนี้จะเป็นเรื่องของการเลือกจังหวัดเสร็จแล้วก็ไปเลือกอำเภอแต่ว่าต้องเป็นอำเภอแบบ auto นะครับท้ายสุดทุกคนอาจจะไปทำเป็น apply เรื่องอะไรก็ได้นะเลือกยี่ห้อแล้วก็รุ่นโพอะไรเงี้ยนะครับเลือกกลุ่มสินค้าแล้วก็โชว์เฉพาะสินค้าในกลุ่มนั้นอันนี้แล้วแต่ทุกคนจะ apply นะครับซึ่งหมายถึงว่าถ้ามี2ชั้นแล้วจะทำ3ชั้นอะไรเงี้ยก็ทำได้นะ โอเคดังนั้นเดี๋ยววิธีการในการทำครับ ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับผมได้เตรียมรายชื่อจังหวัดแล้วก็ list รายการของชื่อจังหวัดให้กับทุกคนนะครับในแถบสีเหลืองนะผมคลิกที่เซลล์ A1 ในชีตชื่อจังหวัดนะครับผมลองเลื่อนมาด้านขวาให้ทุกคนดูนี่คือรายการของจังหวัด ซึ่งถ้าผมคลุมข้อมูลนะครับผมอยู่ที่ A1 Ctrl Shift ขวาผมจะเห็นว่ามีด้วยกันทั้งหมด77จังหวัดแล้วก็ใน name นั้นจะต้องประกอบไปด้วย50เซลล์นี้แล้วก็ถ้าผมจะสร้าง Name ชื่อว่าสมุทรปราการ แล้วผมก็อยากได้รายการตรงนี้ไปอยู่ใน name นั้นนนทบุรีก็อยากได้เนี่ยไทรน้อยปากเกร็ดบางบัวทอง อยากได้แบบนั้น ซึ่งถ้าให้ทุกคนทำทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 77 จังหวัด โอ้โห ไม่ได้นอนเลยนะทุกคนนะวิธีการในการทำเดี๋ยวจะมีเทคนิคทำดังต่อไปนี้ครับ ทุกคนคลิก 1 เซลล์นะครับ แล้วก็ให้กด Ctrl G ครับ โอเค กดที่คำสั่งชื่อว่า Special นะครับ trick มีอยู่ว่าในการจะคลุมข้อมูลตรงนี้ เราจะเลือกว่าฉันจะทำการคลุมแบบไหน go to Ctrl G คือการ go to นะครับ go to คืออยากไปไหนก็ได้นะอยากจะไปยังโน้ตอยากจะไปยังสูตร ในเคสนี้ผมบอกว่าให้ไปทำการคลุมนะครับค่า constant นะคือตรงไหนมีข้อมูลนะก็ให้ทำการคลุมข้อมูลให้ฉันทีนะครับ ผมกดโอเคครับ ตุ่มนะครับเขาจะทำการคลุมข้อมูลแล้วก็ความเจ๋งนะครับเขาจะไม่คลุมเซลล์ว่าง แล้วก็เขาจะคลุมแบบเป็นแนวตั้ง ดังนั้นผมจะบอกว่าการคลุมในลักษณะแบบนี้มันเหมาะมาก ๆ ในการที่ผมจะสร้าง name แบบอัตโนมัติครับ ซึ่งในการสร้าง name ตรงนี้ผมให้ไปที่ป้าย Formula ครับคำสั่งที่เราจะใช้ชื่อว่า create from selection ฉันจะสร้าง name จากสิ่งที่ฉันเลือกนะครับ หรือว่าให้กด shortcut ก็คือ Ctrl Shift F3 Ctrl Shift F3 ครับ หรือว่ากด create from selection แล้วเราก็ทำการบอกครับว่าเราจะสร้าง name จากอะไรนะครับ ผมบอกว่าผมจะสร้าง name โดยการเอา top row row แรกครับ เอามาเป็นชื่อ ดังนั้นเมื่อผมกดโอเคแล้ว ผมจะได้ชื่อข้อมูลเข้ามา เดี๋ยวทุกคนมาลองดูนะครับ ชื่อตรงนี้ครับจะปรากฏที่ตรงบริเวณมุมบนตรงนี้ด้วย ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่คือรายชื่อทั้งหมด เช่น ผมเลือกกรุงเทพมหานครปุ๊บเขาจะทำการคลุมตั้งแต่พระนคร ยันบางบอนนะทุกคนโอเค คลุมแบบนี้ให้เราเลยเนาะดังนั้นจะมี list รายชื่อตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครจะดูที่ name manager ก็ได้นะครับ อยู่ที่ป้าย formula แล้วก็ name manager นะครับ ผมจะได้ name มาด้วยกันทั้งหมด 70 กว่า name เนาะถ้าผมคลิกที่เลย ผมเอา cursor กระพริบครับ เลยก็คือตั้งแต่อำเภอเมืองเลยนะครับ นาด้วง ชุมแพท่าลี่ เอราวัณโอเคนะใครรับชมจากที่ไหนก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะ อยากรู้ <laughs> FC เราอยู่ที่ไหนบ้างนะอ่ะนี่คือรายชื่อข้อมูลของเรานะครับอ่ะคราวนี้เสร็จเราแล้วครับ ถ้าเราได้ name แบบนี้มา 77 โอ้โห สร้างแบบปุ๊บเดียวแล้วก็เสร็จเลยนะฮะ ถ้าเราสร้างได้เรียบร้อยแบบนี้นะ ให้ทุกคนมาที่รายชื่อตรงนี้นะครับ ผมจะเอารายชื่อตรงนี้มาทำ drop down ก็แยกเป็น 2 ส่วนนะครับ drop down ที่ 1 คือรายชื่อจังหวัด ถ้าสมมติเราจะทำจริง ผมก็อาจจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าเราไปตั้งชื่อ name ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ เช่นที่ A1 ผมกด Ctrl Shift ขวา ผมทำการคลิกตรงนี้เพื่อพิมพ์ชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า province แล้วก็ list แล้วกันนะ โอเค ผม enter ครับ นี่คือ list ของจังหวัด รายชื่อจังหวัดนะดังนั้นจะมีทั้งข้อมูลแนวนอน ข้อมูลแนวตั้งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการสร้าง list นะครับ เดี๋ยว list รายการแรกผมจะทำการสร้าง list ของจังหวัดก่อนนะครับ วิธีการในการทำก็คือผมทำการคลุมขอแบบง่ายๆแบบนี้นะครับว่าโอเคผมมี 12 คนนะครับโอ้โหลลิสาอยู่กรุงเทพโอ้โหพักแชร์ซองนะฮะอยุธยาอย่างเงี้ยนะผมทำการสร้าง list ครับผมไปที่ data validation อยู่ที่ป้าย data นะครับการสร้าง list ตรงนี้อยู่ที่คำสั่งชื่อว่า data validation นะครับให้ทำการทุกคนเลือกว่าฉันจะสร้างเป็น list อะไรคือแหล่งข้อมูล นะครับผมบอกว่าผมตั้งชื่อไว้แล้ว ถ้าทุกคนจะคลุมก็ไปคลุมเนาะแต่ว่าผมสร้างชื่อไว้แล้ว ผมกด เท่ากับนะครับหรือผมกดคีย์บอร์ด F3 ก็ได้นะ F3 1 2 3 โอเคเขาจะมี list นะแล้วก็รายการของผมชื่อว่า province list ผมกดโอเคนี่คือ list รายการตรงนี้นะครับนะดังนั้นถ้าผมกดโอเคแล้วเขาจะมี list มาให้ว่าเอ้ยอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่ไหนผมก็พิมพ์เข้ามานะครับว่าเลือกได้เนาะว่าอยู่จังหวัดอะไรนะดังนั้นตรงนี้ก็จะมี list รายการให้เลือกนะครับว่าเอ้ยฉันอยู่ลพบุรีฉันอยู่จังหวัดอะไรเป็นต้นนะครับ พอเลือกได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไฮไลท์ของเราคือ อำเภอทุกท่าน นะครับ ในอำเภอของเรานั้นเราจะทำยังไงดีครับ เราอยากจะให้ถ้าเขาเลือกกรุงเทพแล้วอำเภอต้องโชว์เฉพาะกรุงเทพนะครับ เลือกอยุธยาแล้วอำเภอต้องโชว์เฉพาะอยุธยานะฮะวิธีการนะครับในช็อตตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมทำการคลุมข้อมูล ที่ตรงนี้ ผมไปที่คำสั่งชื่อว่า data validation อีกครั้งหนึ่งนะครับคำสั่งที่เราจะใช้นะครับในการทำตรงนี้คือสร้าง list แต่ความเจ๋งก็คือผมจะต้องทำการเซตสูตรเพื่อทำการลิงก์ข้อมูลนะครับว่า Data ที่ผมเลือกจากในเซลล์ C2 มันจะทำให้อำเภอของผมต้องไปดึงเฉพาะ name ที่เป็นเท่ากับคำว่าชื่อจังหวัดนั้น ซึ่งหมายถึงว่ากรุงเทพก็คือต้องไปคลุม 50 คอลัมน์ เลือกพระนครศรีอยุธยาก็ต้องได้ตารางของพระนครศรีอยุธยา ดังนั้นฟังก์ชันในการดึงข้อมูลตรงนี้ครับ ใน Excel เขาจะใช้เป็นฟังก์ชันแบบเขาเรียกชื่ออ้อมๆครับเขาเรียกว่า indirect นะครับ ว่าฉันอยากจะเท่ากับนะครับ เริ่มต้นการคำนวณขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ตรงนี้ไม่มีตัวช่วยนะ ทุกคนต้องพิมพ์เอง เท่ากับ indirect แล้วก็เปิดวงเล็บครับ นะเมื่อผม indirect เรียบร้อยแล้ว ผมไปทำการระบุครับว่าผมจะไปเอาข้อมูลในเซลล์ C2 นะครับ แต่ว่าเลข 2 ผมต้องเอา dollar sign ออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลา Copy ลงมามันต้องเป็น C3 C4 C5 นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมก็จะเซตแค่นี้ ซึ่งถ้าผมกดโอเคนะครับนะ1 2 3ปึ้ม ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นกรุงเทพ ถ้าผม dropdown มา ผมจะต้องเห็นพระนครดุสิตหนองจอกบางรัก ผมเลือกได้อยู่สมมติว่าอยู่ไหนดี อยู่ที่ 9expert แล้วกัน ราชเทวีไปนะดังนั้นถ้าสมมติว่าผมทำการเลือกข้อมูลนะครับ โอ้โห ตรงนี้รายชื่อเยอะมากเลย Excel ในยุคใหม่นะครับ สามารถคลิกแล้วก็พิมพ์ได้นะ พิมพ์รอเรือ มี list รายการให้เลย อันนี้ก็เจ๋งนะทุกคน รู้ไหมว่า dropdown เขาทำอย่างนี้ได้แล้วทุกคน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาฮะเลือก นะดังนั้นเลือกได้ พระนครศรีอยุธยาครับ พักแชซองของพักแชยอง <laughs> โอเคอยู่อำเภอไหนผมก็มาเลือกนะครับ อยู่บางปะอิน เชียงใหม่เหรอ โอเค อยู่จังหวัดอยู่เชียงดาวนะ อยู่ดอยสะเก็ด อันนี้ก็เลือกได้ ทุกคนเห็นไหมครับ เขาเลือกเชียงใหม่ที่ตรงนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะไปทำการ indirect ว่าคำว่าเชียงใหม่อยู่ที่ไหน นะ ซึ่งเขาจะไปทำการดึงข้อมูลจากตรงนี้มาครับ ว่าเชียงใหม่เหรอ มันก็จะทำการไปทำการดึงข้อมูลนะครับ เชียงใหม่เขาก็จะไปดึงประโยคตั้งแต่ตรง AM2 จนถึง AM25 เซลนะ ช่วงนี้เอาไปอยู่ใน list drop down ให้ทุกคนนะ ดังนั้นเลือกรายการปุ๊บ แล้วก็เลือกต่อได้เลย เลือกรายการปุ๊บ นะ อยู่สระบุรีโอเค เลือกอำเภอนะอยู่จังหวัดอยู่อำเภอเมืองนะผมก็เลือกได้ดังนั้น list ตรงนี้ครับ ถ้าข้อมูลผมเปลี่ยนมันจะ auto นะครับถ้าข้อมูลผมมีการเปลี่ยนชื่อจังหวัดเปลี่ยนชื่ออำเภอตรงนี้จะสัมพันธ์กันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับนะแต่ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้เซตแบบ auto dynamic แบบมากมายนะครับในการทำว่าถ้าอำเภอเพิ่มแล้วจังหวัดจะต้องเพิ่มอันนี้ทุกคนต้องมา list ดูในรายการของเจ้า name ตรงนี้ว่าข้อมูลมีอันไหนที่แบบเปลี่ยนแปลงนะครับก็เอาไป apply หรือว่าไป edit ได้ว่าเฮ้ยช่วงข้อมูลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทุกคนอาจจะต้องไป ปรับปรุงนะครับนะดังนั้นนี่คือความเจ๋งของการทำ Dynamic Drop Down นะครับข้อมูลหนึ่งเปลี่ยนอีกข้อมูลหนึ่งเปลี่ยนดังนั้นเทคนิคตรงนี้แล้วก็ไฟล์นี้มอบไว้นะครับลิงก์อยู่ใน list นะครับนะดังนั้นถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามในทุกช่องทางของ 9expert Training นะครับใครชอบคลิปสั้นลองดูใครชอบคลิปยาวอธิบายแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ apply ได้จริง 9expert ติดตามกันได้ครับโอเคแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ